เผยภาพโปรโมทพร้อมสเปค OPPO A สิบห้า S อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยภาพโปรโมทพร้อมสเปค OPPO A สิบห้า S อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทาง OPPO ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A สิบห้า ที่เป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็กในตระกูล A Series ที่ประเทศอินเดีย และเพิ่งจะวางจำหน่ายที่ประเทศไทยไปเองนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าทาง OPPO เตรียมที่จะเปิดตัว OPPO A สิบห้า S รุ่นอัปเกรด โดยมีภาพโปสเตอร์โปรโมทเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A สิบห้า S เพิ่งจะผ่านการรับรองจากทางหน่วยงานในหลายประเทศครับ มีทั้ง S I R I M ของมาเลเซีย I M D A ของสิงคโปร์ และ E E C ของยุโรป โดยเว็บไซต์ของหน่วยงาน I M D A ระบุว่าอุปกรณ์นี้จะใช้ชื่อว่า A สิบห้า S ส่วนสเปคของ OPPO A สิบห้า S ที่ปรากฏบนภาพโปสเตอร์โปรโมทนี้ เผยมาจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสอง นิ้ว ให้แรมมาที่ สี่กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera ซึ่งคาดว่าจะมีความละเอียด สิบสาม ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าคาดว่าจะมีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผลจากทาง MediaTek ส่วนวันเปิดตัวและราคาของ OPPO A สิบห้า S ยังไม่มีข้อมูลเผยมาในตอนนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ